สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ครับผมตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช้าวันนี้เราบวกอยู่สักประมาณเกือบ2จุดนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาในแดนบวกก่อนที่จะค่อยๆไหลกลับไปในแดนลบเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างแล้ววันนี้ก็มีหุ้นน้องใหม่เข้ามาซื้อขายเป็นวันแรกด้วยก็คือหุ้นของ JP นะครับส่วนปัจจัยต่างประเทศครับก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องนะครับผมไปอัปเดตตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็แล้วกันนะครับดัชนีดาวโจนส์ครับมีการปรับตัวบวกขึ้นมาสักประมาณ 94 จุดนะครับหุ้นสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่า 2 วันทำการล่าสุดจะไม่ได้บวกเยอะนะครับแต่ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับโดยกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศเปิดเศรษฐกิจในการหนุนนำให้ตลาดหุ้นของเขาปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องทีเดียวครับขณะที่ทางฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการแผ่วตัวของเศรษฐกิจบ้างแล้วหลังจากช่วงที่เปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยมีการตุนสต็อกสินค้าอะไรกันเยอะเนี่ยนะครับการผลิตเองก็กลับมาปรับตัวสูงขึ้นก่อนที่จะค่อยๆแผ่วลงนะครับนอกเหนือจากนั้นช่วงนี้ยังมีเรื่องของปัจจัยการผลิตที่ขาดแคลนทำให้ตัวเลข ดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยนะครับปรับตัวลดลงมาสู่ระดับ 60.8 นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลงมาต่ำสุดในรอบประมาณ10ดูทางฝั่งประเทศฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับเราข้ามไปดูทางฝั่งประเทศอังกฤษกันบ้างครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ธนาคารกลางหลายประเทศนะครับเริ่มมีการทยอยไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่าลดขนาดการอัดฉีดเงินลงมาทางฝั่งสหรัฐเองหลายคนก็จับตามองไปนะครับว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเริ่มส่งสัญญาณการลด QE ลงไปเรื่อยๆขณะที่ทางฝั่งอังกฤษนะครับเริ่มมีการคาดการณ์แล้วครับว่าธนาคารกลางอังกฤษมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับอันนี้คือ
ที่มีความสำคัญแล้วก็มีบทบาทสำคัญก็ถือว่าเป็นฝากฝั่งที่มีนโยบายทางการเงินของโลกนะคะหรือแม้กระทั่งทิศทางของสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะจากประเด็นดังกล่าวค่ะก็เลยส่งผลทำให้ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ามีจังหวะนะคะของการฟื้นตัวค่ะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนั้นออกมาค่อนข้างย่ำแย่นะคะนักลงทุนก็เลยมีการไหลกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดทองคำซึ่งเป็น800
ฝากฝั่ง ครับ
ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งค่ะโดยตลาดโซนเอเชียเช้าวันนี้นะคะก็มายืนอยู่ที่ 1,791 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะยังคงเป็นปัจจัยที่จับตากันนะคะว่าการประชุมนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาในช่วง 2 วันนี้จะมีการกำหนดเรื่องของการปรับลด QE อย่างไรบ้างพร้อมกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูค่ะทิศทางของราคาน้ำมันจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการลงทุนนั้นนะคะเริ่มมีแรงไล่ซื้อกลับค่ะหลังจากที่เห็นภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกความต้องการใช้น้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะก็ไปสอดรับกับทิศทางของความต้องการใช้ที่มีการประเมินในอนาคตข้างหน้าว่า หลังจากการฟื้นตัวของโควิด -19 แล้วปริมาณความต้องการใช้น้ำมันในปีนี้และปีหน้าน่าจะปรับตัวสูงขึ้นก็ไปลดทอนนะคะปัญหาที่อาจจะกังวลใจการเกี่ยวกับเรื่องของการที่อิหร่านจะกลับเข้ามาสู่แวดวงของการส่งออกน้ำมันได้อีกครั้งส่งผลทำให้ราคาน้ำมันในเช้าวันนี้ค่ะเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ 84 ดอลลาร์ 22 เซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นะคะยืนอยู่ที่ 84 ดอลลาร์ 96 เซนต์ค่ะส่วนทางด้านของตลาดเอเชียในเช้าวันนี้นะคะมีแรงเทขายทำกำไรในตลาดหุ้นญี่ปุ่นหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาไปทดสอบระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนเนื่องจากเก็งกำไรกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการได้พรรคร่วมรัฐบาลที่จะมาจัดการเดินหน้าฟื้นของเศรษฐกิจนะคะและก็ภาพของฮ่องกงเองเช้าวันนี้ค่ะก็เริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะการซื้อขายสกุลเงินคริปโตของโลกด้วยก็เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวในโซนเอเชียที่นำมาฝากกันค่ะ
ครับผมส่วนตลาดหุ้นไทยจนถึงล่าสุดนี้ก็ยังยืนได้ในแดนบวกนะครับเพียงแต่ว่าความคาดหวังจากการเปิดประเทศในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบรับในเชิงตลาดหุ้นมากนักเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาร่วมพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะยังอยู่ในโซนของการประคองตัวแล้วค่ะทิศทางนั้นยังอยู่เหมือนว่าไปไหนไปไม่ค่อยไกลนะคะดังนั้นค่ะจะวางแผนการลงทุนอย่างไรติดตามได้ใน
ครับ
Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนารองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ IV Global จำกัดมหาชนสวัสดีค่ะพี่กอล์ฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อวานนี้หลายคนคาดหวังเรื่องการเปิดเมืองว่าจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นแต่ก็ยังไม่สามารถปรับตัวบวกขึ้นไปได้เยอะนะครับแล้วก็ติดลบมาซะด้วยซ้ำวันนี้เราบวกได้เล็กน้อยภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยพี่ก๊อฟมองยังไงบ้างครับ
มองว่าตลาดเนี่ยมันจะถูกกดดันด้วยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ commodity ทั้งหลายนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัว SET Index เป็นไปตามกรอบที่ประเมินอยู่แล้วแหละเพราะว่าเซ็ตมันส่งสัญญาณว่าจะเป็น sideway ไปถึง sideway down มาตั้งแต่ประมาณสักกลางสัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวของหุ้นในกลุ่ม commodity ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มเดินเรือ กลุ่มพวกเหล็กกลุ่มถ่านหินนะคะแล้วก็กลุ่มพวกน้ำมันเนี่ยมันมีลักษณะของการที่ถูกกดขายทำกำไรลงมาดังนั้นโดยลักษณะตลาดหลังจากที่เมื่อวานนี้เราหลุดกรอบ 1,620 จุดนะคะก็จะมีน้ำหนักต่อการที่เป็นไปทางด้านของการพักตัวไปทางด้านอ่อนที่เรียกว่า sideway down นะคะแต่ว่ากรอบของวันนี้ประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณสัก 1,600 ถึง 1,610 ที่อาจจะลงมาทดสอบก่อนนะคะแล้วก็ กรอบ rebound เนี่ยน่าจะยังคงไปไม่ไกลอยู่ที่ระดับประมาณสัก 1,620 หรือถ้าดีกว่าที่ประเมินก็อาจจะได้แค่ประมาณ 1,625 จุดนะคะทีนี้เผอิญว่าปัจจัยจากภูมิภาคเนี่ยวันนี้อาจจะมีการตอบสนองเชิงทางด้านบวกได้เล็กน้อยเพราะว่าระดับราคาน้ำมัน ยังคงทรงตัวอยู่ภายใต้กรอบอย่าง WTI นะคะ West Texas เนี่ยอยู่ภายใต้กรอบประมาณสัก 84 เหรียญแล้วก็ high ในปีนี้อยู่ประมาณ 85 เหรียญนิดๆเนี่ยเพราะว่าเขากำลังรอดูเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมทางด้านของ OPEC Plus ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะซึ่งตัวน้ำมันที่ทรงตัวทางด้านบวกเนี่ยมันก็เลยสนับสนุนไอ้ตัวของหุ้นในกลุ่มของพลังงานน้ำมันในบ้านเราให้ทรงตัวได้บ้างวันนี้ค่ะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วโดยตลาด ยังถูกกดขายด้วยการปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างประเทศซึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกซื้อมาโดยตลอดตั้งแต่ประมาณสักปลายเดือนสิงหาคมนะคะแต่ว่าตัวของการประชุมเฟดที่จะมีขึ้นก็ยังคงต้องติดตามด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเรามองเนี่ยนะคะบรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้นะคะ จะเห็นสัญญาณการขายในหลายกลุ่มเลยทีเดียว แต่ว่ากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะยังสามารถที่จะมีแรงซื้อกลับคืนมาได้ เราประเมินกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เนี่ยหุ้นที่ได้อานิสงส์ทางด้านบวกเนี่ยมันมาจากทางด้านของ digital trend นะคะก็
ค่ะ
ครับ
คือหุ้นที่ปรับตัวดีกว่าตลาดตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าอาจจะตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะทีนี้ตัวของฮาน่ากับ KCE ที่เราก็เข้าใจว่าน่าจะมาจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องผลประกอบการด้วยนะคะแล้ววันนี้ตัว KCE เนี่ยน่าจะมีการทำระดับราคาน่าจะเป็น all time high ใหม่ด้วยนะคะสำหรับตัว KCE ซึ่งก็มีมุมมองว่าถ้าคนมีอยู่แต่เดิมแล้วต้นทุนต่ำก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคนที่เข้าไปเก็งกำไรเนี่ย
ครับ
ก็มองว่าอาจจะลักษณะของการปรับตัวขึ้นไปเยอะๆก็อาจจะมองขายแบบเป็นการเล่นรอบได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังเป็น2บริษัทที่ยังดูสวนทางกับตลาดได้จริงๆมีอยู่ไม่กี่บริษัทนะคะที่เมื่อวานนี้ดูแข็งแกร่งกว่าตลาดนอกจาก KCE กับ HANA ก็จะเป็นพวก WHA อมตะ BH นะคะแล้วก็ BDMS พวกนี้ก็คืออย่าง BH กับ BDMS เนี่ยเป็นหุ้นของกลุ่มการแพทย์หรือโรงพยาบาลได้ประโยชน์จากการที่พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยสองบริษัทนี้หรือสองโรงพยาบาลนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จาก นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเป็นลูกค้านะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการปรับตัวสูงขึ้นไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ อืมครับแล้วกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์กลุ่มเดินเรือที่คุณก๊อฟบอกเมื่อสักครู่นี้ว่ากดตลาดเนี่ยเรามองว่าจบรอบแล้วหรือว่ายังมีโอกาสในการกลับเข้าไปลงทุนได้ครับ
คือตอนนี้หุ้นเหล่านี้เนี่ยส่งสัญญาณว่ามันเป็นการที่เรียกว่าอ่อนแรงกว่าตลาดมาสักระยะแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ค่าระวางเรือเนี่ยปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องมาสัก17วันละแต่มันยังไม่ได้มาแนวรับที่ยังเกิด downside อยู่อีกระดับอะค่ะเพียงแต่ว่าหุ้นในกลุ่มของเดินเรือเนี่ยมี
ครับ
RCL PK Shipping กับตัว TTA นะคะแต่ว่า RCL เนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีน้ำหนักไปทางด้านอ่อนนะคะเพียงแต่ว่ามันยังไม่หลุดกรอบที่40 บาทแต่ถ้าหลุดกรอบ40 บาทเนี่ยคนที่เล่น trading ก็ต้อง stop loss ค่ะแต่ถ้ายังไม่หลุดกรอบก็อาจจะ trading อยู่ภายใต้40ไปถึง45ก็ยังคงเป็นหุ้นที่อ่อนแรงกว่าตลาดการเล่นรอบก็ต้องระมัดระวังมากหน่อยแล้วก็ตัวของค่าระวางเรืออย่าลืมว่า ช่วงของประมาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยพี่ต๊อกก็เป็นคนหนึ่งที่มีมุมมองกับค่าระวางเรือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วไปทางด้านบวก
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยค่าระวางเรือมันปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะคะแล้วหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันดังนั้นพอค่าระวางเรือมีการถูกกดลงมาเนี่ยตัวของหุ้นเหล่านี้ก็มีกรอบของการที่อาจจะถูกมองถูกขายทำกำไรลงมาได้เพราะอย่าลืมว่าอย่าง RCL เนี่ยขึ้นมาจากฐาน10 บาทนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขึ้นไปไฮที่ประมาณ50กว่าบาทแล้วก็ PC Shipping ขึ้นมาจากฐานประมาณสัก ตัว PCS เนี่ยที่ก๊อฟ recommend ตอนนั้นเนี่ยอยู่ฐานต่ำกว่า10 บาทอีกอะ ฐานอยู่ตอนนั้นประมาณ 7-8 บาทนะคะ TTA ตอนนั้นเนี่ยอยู่ฐานระดับราคาประมาณสักต่ำกว่า10 บาทนะคะ 7-8 บาทเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตัวที่ส่งสัญญาณอ่อนแรงมากที่สุดน่าจะเป็น TTA ในรอบนี้นะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เป็นจังหวะของการ sideway down เราจะสามารถหาธีมการลงทุนที่ยังสามารถจะสร้างอัตราผลตอบแทนหรือว่ากำไรให้กับนักลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ธีมเนี่ยมันอยู่ที่การเปิดเมืองอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ารอบที่แล้วในช่วงของปลายเดือน
ครับ
กันยานะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเซ็ตเคยไป low อยู่ที่ประมาณ 1,590 แล้วก็ที่ตรง 1,590 มีการ rebound กลับขึ้นมาจนกระทั่ง SET ไป high อยู่ที่ประมาณ 1,650 จุดได้เพราะว่าธีมเปิดเมืองอะค่ะแต่ณปัจจุบันในธีมเปิดเมืองของครั้งที่แล้วกับครั้งนี้มันต่างกันตรงที่ว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นความคาดหวังแล้วก็ตลาดก็เลยไปทางด้านบวกแต่ครั้งนี้เราเปิดเมืองแล้วในวันที่1พฤศจิกายนหมายความว่ารับนักท่องเที่ยวที่ไม่ต้องกักตัวแต่ว่าอยู่ภายใต้เกณฑ์เงื่อนไขนะคะทีนี้ในลักษณะตรงนี้เนี่ยเขาเริ่มมามอนิเตอร์ว่าถ้าหลังจากการเปิดเมืองแล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อจะมีการเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าในหลายประเทศเนี่ยหลังจากมีการเปิดเมืองผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ธีมมันดูต่างกันแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยที่ระดับ 1,590 จุดมันเป็น ระดับที่ถูกคาดการณ์ว่าถ้าพี่ก๊อฟมองว่าเซ็ตมันเป็น sideway down เนี่ยมันจะลงไปทดสอบ2ระดับก็คือ 1,600 กับ 1,600 1,590 จุดนะคะแต่ว่าที่ 1,590 จุดเนี่ยอาจจะต้องดูว่ามันจะรองรับอยู่ไหมในรอบนี้เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมี foreign fund flow ที่เข้ามาซื้อด้วยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เซ็ตก็รองรับอยู่ค่ะรอบนี้จะเป็นสถาบันหรือเปล่าเพราะว่าสถาบันก็ขายมาโดยตลอดนะคะ
อืมครับถ้าจะให้เลือก top pick ช่วงนี้นี่คุณวิริยาลองเลือกเป็นฝากนักลงทุนสักหน่อยดีไหมครับ
จริงๆ top pick ตอนนี้พี่ก็อยากให้เป็นถือเงินสดนะคะ
<laughs> โอเค ครับ
เพราะว่าคืออย่างนี้ค่ะคือตลาดเองมันเป็น
ค่ะ
sideway down นะคะหุ้นตัวใหญ่ที่แข็งแกร่งกว่าตลาดอย่างเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยที่ก็เขียนใน
อืม
paper ไว้ว่าแม้ว่าแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังการปรับฐานเพราะว่าถ้าเซ็ตมันปรับตัวไปทางด้านอ่อนเนี่ยหุ้นตัวหลักมันก็จะมีการแกว่งตัวไปทางด้านพักตัวระดับหนึ่งนะคะแต่เพียงแต่ว่ากรอบของการเก็งกำไรเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่าหุ้นที่จะเก็งกำไรก็อาจจะมีกรอบที่ไม่กว้างนะอย่างเช่นฮาน่า CCE อย่างเงี้ยก็วันนี้ปรับตัวขึ้นไปก็สำหรับคนที่ซื้อเมื่อวานวันนี้ก็อาจจะมองขายรอบสั้นได้อะค่ะส่วน
อืม ครับ
ค่ะ
สำหรับหุ้นที่ ยังมองเก็งกำไรอยู่อาจจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะก็จะเป็น True Carabao แล้วก็ SMT แต่ว่าทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีจุด stop loss สำหรับการที่แต่ว่าตัว True กับ C Carabao นี่ที่เขาไปคอมเมนต์มาตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดูเหมือนว่าช่วงจังหวะของความสดใสของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะคะจะผ่านพ้นไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็จังหวะของการที่จะหาซื้อในระดับราคาที่เหมาะสมนั้นก็ยังลงไปไม่ถึง
ครับผมซึ่งทางคุณวิทยาก็เลยแนะนำว่าอาจจะถือเงินสดมากสักหน่อยในช่วงนี้นะครับให้เหมาะสมกับภาวะตลาดเพราะว่าถึงแม้ว่าหุ้นบางตัวอาจจะแข็งแกร่งกว่าตลาดได้แต่ถ้าตลาดลงเยอะเนี่ยหุ้นตัวนั้นก็อาจจะให้ผลตอบแทนติดลบได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเรายังมีมุมมองจากอีกหลายค่ายนะครับที่มีหุ้นแนะนำมาฝากกันเผื่อท่านจะเอาไปเป็นการบ้านเพิ่มเติมศึกษาดูนะครับอย่างบล.ไอร่าแนะนำหุ้น Next Point ครับ
เมย์แบงก์กิมเองมองไปที่ K-Bank และ Home Pro ค่ะ
ขณะที่บล. KTBST นะครับวันนี้แนะนำหุ้นสีเขียวครับ
ส่วนทางด้านของ Financial Cyrus นะคะมองไปที่ SMT ค่ะ
และกสิกรไทยนะครับวันนี้แนะนำ2ตัวคือ Advance กับ KCE ครับ
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมีความเป็นมานะคะของการจัดงาน Set Award ค่ะซึ่งในปีนี้จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจนำมาฝากกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับผม
ในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประกาศรางวัลเกียรติยศนะคะครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับแวดวงของบริษัทจดทะเบียนแวดวงของตลาดทุนนะคะดังนั้นค่ะวันนี้ก็เลยมีอัปเดตมาฝากกันนะคะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะก็คือ
ครับ
Set Award 2021 ค่ะเป็นการประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จของตลาดทุนไทยที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับวารสารการเงินธนาคารจัดพิธีมอบรางวัล Set Award เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูสร้างความภาคภูมิใจให้กับบริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์บริษัทสมาชิกบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินองค์กรและภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินในตลาดทุนและผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจดทะเบียนที่ทำมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับซึ่งช่องทางในการรับชมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามสดได้ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผ่านทาง Facebook ของตลาดหลักทรัพย์นะครับคือ Set Thailand หรือว่าเข้าไปที่ YouTube ของทางตลาดหลักทรัพย์เขาก็ได้นะครับ Set Thailand เช่นกันมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.set.or.th/setawards นะครับซึ่งงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 18 แล้วนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนเองก็น่าจะได้ประโยชน์จากการติดตามงานเหล่านี้เพราะว่าเราจะได้ติดตามดูนะครับอัปเดตกันว่าบริษัทจดทะเบียนไหนเขามีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นมี CEO ที่มีคุณภาพนะครับบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนในรอบปีที่ผ่านมาใครมีผลงานโดดเด่นบ้างก็น่าจะเป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีในการช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับมีประเภทรางวัลที่ค่อนข้างหลากหลายมากทีเดียวพรุ่งนี้เราจะไปติดตามกันนะครับซึ่งวันนี้เรามีรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการในการตัดสินรางวัลรวมทั้งประเภทรางวัลต่างๆไปติดตามกันดูครับ
นับเป็นระยะเวลา 18 ปีแล้ว ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร จัดพิธีมอบรางวัล SET Awards เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชู บริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทสมาชิก บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน องค์กรภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินในตลาดทุน และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจดทะเบียนมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับการมอบรางวัล SET Awards ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และวารสารการเงินธนาคาร มุ่งหวังให้เกิดความโปร่งใส สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างความภาคภูมิใจแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล จึงได้มีเกณฑ์การตัดสินที่ชัดเจน โดยมอบหมายให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่มีความเชี่ยวชาญทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการรวบรวมข้อมูล และประมวลผลรางวัลในกลุ่ม Business Excellence เพื่อนำเสนอคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาตัดสินรางวัลอย่างเข้มข้นตลอดปีที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence มีคณะทำงานเพื่อการลงทุนอย่างยั่งยืน จะทำการพิจารณาคัดเลือกบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในรายชื่อหุ้นยั่งยืน THSI หรือ Thailand Sustainability Investment คณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาตัดสินรางวัล SET Awards ประกอบด้วย ดร.ชัยวัฒน์พิบูลสวัสดิ์ ประธานคณะทำงาน นายเสรีจินตนเสรี นายสันติวิริยะรังสฤษดิ์ นายยุทธวรฉัตรทาน นางภัทริยาเบญจพลชัย นายธีรนันท์ศรีหงษ์ นายภากรปีตะทวัชชัย นายแมนพงษ์เสนานรงค์ นายกฤษดาเสกตระกูล และเลขานุการคณะทำงาน นายอำนวยจิรมหาโภคา เพื่อรวมพิจารณาและหาผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการรับรางวัล สำหรับรางวัล SET Awards ในกลุ่มรางวัล Business Excellence ประกอบด้วย 7 ประเภทรางวัล ได้แก่ Best CEO Awards Young Rising Star CEO Awards Best Company Performance Awards Best Innovative Company Awards Best Investor Relations Awards Best Deal of the Year Awards Best Security Company Awards และ Best Asset Management Company Award รางวัล SET Award ในกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนที่มีการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดดเด่น โดยมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี ประกอบด้วย 3 ประเภทรางวัล ได้แก่ Best Sustainability Awards Highly Commended in Sustainability Awards Rising Star Sustainability Awards นอกจากนี้ยังมีรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จ หรือ Set Awards of Honor สำหรับบริษัทหรือบุคคลที่สามารถรักษาความโดดเด่นในด้านต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป การจัดงาน SET Award 2021 ในปีนี้ จะมีขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10 นาฬิกา ในรูปแบบ Virtual Ceremony เพื่อสอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube SET Thailand หรือที่ www.set.or.th/setawards ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
อย่าลืมติดตามกันนะครับ งานใหญ่ประจำปีสำหรับการประกาศรางวัล SET Award นะครับ พรุ่งนี้ 10 นาฬิกาครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ คุณบอยก็จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการประกาศรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ละค่ะ เรื่องราวข่าวสารต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการเงินการลงทุนนะคะ ติดตามได้ในรายการของเรา พรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ